ในระยะนี้ทำให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ต้องจัดเวรยามเฝ้าระวังน้ำป่าดินโคลนถล่มตลอด 24 ชั่วโมงค่ะขณะที่ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องเตือนภัยน้ำป่าดินโคลนถล่มซึ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เซ็นเซอร์ส่งข้อความทางมือถือผ่านระบบ SMS ที่ติดตั้งทั่วจังหวัดทำงานเริ่มเห็นผลแล้วติดตามจากรายงานของคุณเวนไตชัยวงศ์ค่ะ
ปลัดอำเภอดอยสะเก็ดนำกระสอบที่ได้รับมอบจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ไปแจกให้กับเทศบาลตำบลป่าป้องเพื่อนำไปบรรจุทรายป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านของประชาชนหลังจากเมื่อวานนี้มีฝนตกหนักจนมีน้ำป่าจากลำเหมืองแม่ดอกแดงและห้วยห้องฮักไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร100 กว่าไร่แต่โชคดีที่ยังไม่ไหลเข้าท่วมบ้าน ปลัดอำเภอดอยสะเก็ดบอกว่าเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาได้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของอำเภอดอยสะเก็ด จนเวลาประมาณ 5 นาฬิกาทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ได้โทรศัพท์มาแจ้งว่าเครื่องเตือนภัยน้ำป่าดินโคลนถล่มซึ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เซ็นเซอร์ได้ส่งข้อความทางมือถือผ่านระบบ SMS ว่าตอนนี้ในพื้นที่ตำบลป่าป้องได้มีปริมาณฝนมากกว่า 80 มิลลิเมตรให้ประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านที่อยู่ติดลำห้วยขนของไปไว้บนที่สูงและเตรียมอพยพตลอดเวลา
หลังจากโทรมาบอกเราก็แจ้งทางพื้นที่ทราบได้แจ้งทางเทศบาลนายกเทศมนตรีนะครับในพื้นที่ทราบว่า ตอนนี้มีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นนะครับให้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรับทราบในเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับแล้วก็ หลังจากประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ได้รับแจ้งจากทางเขื่อนแม่กวงซึ่งเขามีสัญญาณเตือนภัยอยู่ในพื้นที่เขาก็โทรมาบอกว่าตอนนี้ ปริมาณน้ำฝนนะครับ ในพื้นที่ของเขาเนี่ยเกิน 60 มิลลิเมตรนะครับให้เฝ้าระวังขอให้ทางอำเภอช่วยประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านทราบครับ
นอกจากจะโทรศัพท์แจ้งเตือนทางอำเภอและผู้นำหมู่บ้านแล้วป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ยังเร่งนำกระสอบทั้งหมด 5,000 ใบไปมอบให้กับนายอำเภอดอยสะเก็ดเพื่อเตรียมรับมือหากมีเหตุการณ์ฝนตกหนักติดต่อกันนานกว่า 3 วันซึ่งลักษณะดังกล่าวอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าและดินโคลนถล่มได้
ภาคเหนือมันมีความลาดชันของดินนะครับรวมทั้งมีต้นไม้มีภูเขาหินมีอะไรต่างๆซึ่งมีน้ำหนักของตัวเองอยู่แล้วนะครับในเมื่อดินอุ้มน้ำมากๆความแข็งแรงหรือการยึดเกาะของตัวของเม็ดดินเองก็น้อยนะฮะทำให้ดินถล่มลงมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดเวรยามเฝ้าระวังน้ำป่าดินโคลนถล่มตลอด 24 ชั่วโมงเพราะช่วงนี้มีฝนตกหนักในช่วงกลางคืนจนถึงเช้ามืดซึ่งเป็นช่วงที่ชาวบ้านนอนหลับพักผ่อนดังนั้นผู้นำหมู่บ้านจึงต้องจัดเวรยามเพื่อรอฟังการเตือนภัยจากจังหวัดส่วนประชาชนเองต้องตื่นตัวตลอดหากมีฝนตกหนักและตกติดต่อกันหลายวันเวนไตชัยวงศ์ ThaiPBS